แม่เบนซ์พรชิตา สาหัส ช็อกอุบัติเหตุ รถเข็นรุนแรงในห้าง คนบันเทิงโกรธเลย แม่เบนซ์พรชิตาอาการสาหัส เกิดอุบัติเหตุในห้าง เผยเหตุการณ์ทำให้คนบันเทิงโกรธไปด้วย เมื่อวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมา เบนซ์พรชิตา ตัดสินใจโพสต์เรื่องราวช็อกของคุณแม่ขณะเกิดอุบัติเหตุในห้างแห่งหนึ่งใกล้บ้าน โดยเล่าเรื่องราวว่าเหตุเกิดเมื่อวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมา ลูกค้าซื้อสินค้าชั้น 2 ต้องใช้รถเข็นลงจากชั้น 2 โดยใช้ทางเลื่อน เพราะทางห้างไม่มีลิฟต์ ปรากฏว่าล้อรถเข็นไม่ล็อกกับทางเลื่อน และด้วยน้ำหนักของและรถเข็นได้ลากคุณแม่ของสาวเบนซ์ลงมาด้วยความเร็ว และกระแทกเคาน์เตอร์ของร้านค้าด้านล่าง ทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ศีรษะ ใบหน้ากระแทกรถเข็น เลือดไหลเยอะมาก เย็บ 4 เข็ม มีแผลฟกช้ำตามร่างกายหลายจุด ต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล 3 วัน ถึงวันนี้ยังเจ็บอยู่ โดยห้างไม่เยียวยา เหมือนรอผู้บาดเจ็บแต่ละคนจะใช้กฎหมายหรือเอาเรื่องกับทางห้างขนาดไหน ถึงจะยอมออกมาดูแล โดยเจ้าตัวได้โพสต์เรื่องนี้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุแคปชั่นว่า พอเกิดเรื่องนี้ขึ้นกับแม่ตัวเอง คือไปไม่ถูกเหมือนกันนะคะ แม่อายุ 75 ปีแล้ว ตอนนี้คือเดินช้ามาก ปวดขา ปวดหลังไปหมด มีใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมคะ ไม่อยากให้เกิดกับใครอีกแล้ว เราควรทำยังไงดีคะ โดยสาวเบนซ์พรชิตา ได้เผยสภาพใบหน้าของคุณแม่อยู่ในอาการบาดเจ็บสาหัส ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก ทั้งให้กำลังใจคุณแม่และแสดงความคิดเห็นเรื่องดังกล่าว ขณะเดียวกันด้านนกจาริยา คอมเมนต์โกรธไปด้วยกับเหตุการณ์ที่เจอว่า ขอให้คุณแม่หายเป็นปกติโดยเร็วนะคะ อยากให้กำลังใจน้อง จัดการให้เต็มที่ เพราะคือความรับผิดชอบต่อลูกค้าโดยตรง ที่ห้างควรใส่ใจความปลอดภัยของลูกค้า อ่านแล้วโกรธจัง รวมไปถึงบุ๋มปนัดดาก็ได้คอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยว่า ขอให้คุณแม่หายเร็วๆนะคะ ห้างควรรับผิดชอบ และไม่ควรเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก รวมไปถึงคนในครอบครัวอย่างสุนิสาเจตได้เข้ามาคอมเมนต์เรื่องนี้ว่าห้างนี้ยังไม่รับผิดชอบอีกเหรอ เรื่องนี้หลายเดือนแล้วนะ เจอคุณแม่สงสารมากเลย เดินไม่เหมือนเดิม ตอนเจอที่เราไปทำบุญกัน เป็นเราก็โกรธนะ อะไรเนี่ย ห้างก็ใหญ่โตโด่งดัง ทำแบบนี้เสียชื่อมากๆ เป็นเราก็ไม่ยอม